เราจะไป Furano Marche ดูซิว่ามีอะไรขายกันนะคะ ของไร่บาเร่ ผ่านแม่น้ำ
In about three hundred meters, turn left.
มีคนบอกว่าให้ซื้อกินดู โดนัทผัก นั่นโดนัทผัก
เอาไหมล่ะหนึ่งพันเยน
ไม่อยากกินอ่ะที่ขายของพวกเกษตรกรดูแตงโมใหญ่กว่าหน้าดิฉันอีกนะคะดูหน้าดิฉันด้วยค่ะดูหน้านะคะดูหน้านิชานะคะ แต่แตงโมอ่ะ ใหญ่มากอ่ะ ราคาแมงโมลูกนี้ สี่ แอล อ่ะมันเขียน สี่ แอล คืออะไรก็ไม่รู้นะ ไซส์ สี่ แอล หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ ไม่รู้ก็แบ่งกันยังไงนะ แต่แตงโมลูกนี้ใหญ่มาก
ตอนนี้อยู่ที่ไหนครับ
ตอนนี้อยู่ที่เขาเรียกว่า Furano Marche ก็คือเหมือนกับ farmer market อะค่ะแล้วก็จะมีของขายมีร้าน อันเมื่อกี้เราเข้าไปคือร้านขายพวกผลิตภัณฑ์จากชาวบ้านค่ะ อันนี้คือแตงโม แต่ข้างในเป็นโคตรพ่อโคตรแม่แตงโม ลูกใหญ่มากใหญ่ขนาดนี้โหปอก แน่อร่อยแน่เลย
ที่นี่เป็นร้านขายอะไรครับ
เบเกอรี่กับกาแฟหอมกาแฟมากเลย
อืม
ดูเบเกอรี่ก่อนขนมปังน่ากินไหม มีพิซซ่าด้วย น่าสนไหม
น่าสน
หกสิบบาทเอาเปล่า เอาไหม เฮ้ยน่ากินกว่าที่เมื่อกี้ตัวเองซื้ออีกอะ
เออ
ที่เมื่อกี้ตัวเองซื้อไม่น่ากินเลย